กระทรวงสาธารณสุขเดินหน้าคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เผยผลสำเร็จทะลุเป้า หนึ่งจุดแปด ล้านคนรณรงค์ประชาชนใช้สิทธิ์ตรวจคัดกรอง ล่าสุดกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กรมควบคุมโรคได้ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการแก้ไขปัญหาโรคไวรัสตับอักเสบในการเร่งการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ค่ะ ภายใต้แนวคิด We are not waiting เอช บี วี and เอช ซี วี ตรวจเลยรอไม่ได้ เข้าถึงด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว เพื่อรณรงค์เผยแพร่ความรู้ด้านโรคไวรัสตับอักเสบให้กับประชาชนกันค่ะ เพื่อลดโอกาสในการเป็นตับแข็งและมะเร็งตับ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้เผยผลสำเร็จในการคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ในประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้เกินเป้าหมาย หนึ่งจุดแปด ล้านคน และจะตั้งเป้าคัดกรองให้ได้ต่อเนื่อง สี่สิบสอง ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ภายในงานได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์เป็นประธานในงานเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบค่ะ พร้อมด้วยนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคร่วมในงาน โดยได้ดำเนินโครงการต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลา ห้า ปี เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบและใช้สิทธิ์ในการตรวจคัดกรองสำหรับผู้ที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กลุ่มเสี่ยงค่ะ สนใจเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคตับอักเสบ บี และ ซี เพียงนำบัตรประชาชนไปติดต่อที่สถานพยาบาล ภายในงานยังจัดให้มีพิธีมอบรางวัลให้กับหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นในการดำเนินงานการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ด้วยค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรครวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับของกระทรวงมหาดไทย ก็มีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น นะฮะแล้วก็ส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็ดำเนินการในเรื่องของการ ที่จะคัดกรองนะฮะ โรคไวรัสตับอักเสบ B และ C นะครับของประชาชน คนไทยของเรานะครับโรคไวรัสตับอักเสบ B และ C เนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของการเป็นมะเร็งตับนะฮะแล้วก็ตับแข็งนะฮะเป็นอันดับหนึ่งในผู้ชายแล้วก็เป็นอันดับสี่ในผู้หญิงนะครับ การคัดกรองกลุ่มที่เป็นเป้าหมายโดยเฉพาะเนี่ยทำให้เราเนี่ยรับทราบถึง ข้อมูลของคนที่มีความเสี่ยงและมีโอกาสเกิดโรคและก็สำหรับโดยเฉพาะโรคไวรัสตับอักเสบ ซี เนี่ยเป็น ถ้าพบว่ามีการติดเชื้อแล้วเนี่ยสามารถ ให้ยาและรักษาให้หายขาดได้โดยการทานยาประมาณสามเดือนนะครับ ในส่วนของค่ารักษาตัวยาของไวรัสตับอักเสบ ซี ก็อยู่ในสิทธิประโยชน์ของทุกกองทุนนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนสามสิบบาทบัตรทองนะครับกองทุนประกันสังคม หรือกองทุนของกรมบัญชีกลางนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ คนไทยนะฮะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ มองว่ากลุ่มเสี่ยงนี่คือคนที่ เกิด ก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะช่วงช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเป้าหมายประมาณ สี่สิบ ล้านคนเศษ นะควรได้รับการคัดกรอง การเข้าถึงซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์อยู่แล้วนะฮะก็จะประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนนี้เอง อย่างไรก็ตามในการนำร่องเบื้องต้นเนี่ยเป้าหมายประมาณ ห้าแสน ตอนนี้เนี่ย ได้ไปถึงล้านแปดในปีนี้ก็ถือว่า ในหน่วยงานต่างๆรวมทั้งประชาชนเองก็ให้ความร่วมมือในการที่จะดำเนินการส่วนนี้นะครับ
ในเรื่องความชุกนะครับสำหรับตับอักเสบบีถ้าคนที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยความชุกอยู่ที่ร้อยละสี่นะครับส่วนถ้าเกิดหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื่องจากเราฉีดวัคซีนในเด็กแรกเกิดทุกคนนะครับก็จะเหลือร้อยละ ศูนย์จุดหก ส่วนในเรื่องของตับอักเสบซีความชุกอยู่ที่ร้อยละหนึ่งนะครับแปลว่าคาดการณ์ว่ามีประมาณ ห้าแสน คนนะถึง เจ็ดแสน คนทั่วประเทศที่เป็นตับอักเสบซีใน สี่ ปีที่ผ่านมาเรารักษาไปแล้วกว่า สี่หมื่น คนครับในเรื่องของการคัดกรองอย่างที่ผมนำเรียนนะครับอัตราความชุกอยู่ที่ร้อยละหนึ่งที่เราจะเจอนะครับตรงนี้เนี่ยแม่นยำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปยืนยันด้วยผลไวรัสตามมาร้อยละแปดสิบยืนยันบวกตามครับเนื่องจากโรคตับอักเสบ บี และ ซี เนี่ยเป็นการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทางสิ่งคัดหลั่งงั้นก็ต้องระวังป้องกันตัวนี้นะครับติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็สิ่งคัดหลั่งครับพูดถึงตับอักเสบซีก่อนนะครับเนื่องจากอยู่ในบางชุมชนที่อาจจะมีความชุกในดั้งเดิมซึ่งมีการทั้งเรื่องของติดต่อทางเพศสัมพันธ์เรื่องของเอ่อการฉีดยาเสพติดนะฮะที่ทำให้มีการติดเชื้อรวมทั้งการสักยันต์เหมือนติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับงั้นกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงชุกกว่างั้นการป้องกันก็คงเหมือน เอช ไอ วี ในอดีตก็คือการใช้ถุงยางอนามัยแล้วก็การระมัดระวังนะครับสำหรับถ้าท่านอยากทราบตัวเองเป็นไหมเนี่ยการคัดกรองเนื่องจากในช่วงยังไม่มีอาการนะครับอย่างที่ผมนำเรียนถ้าเกิดทราบปุ๊บท่านรักษาหายได้ร้อยละเก้าสิบเจ็ดเลยครับที่สถานบริการอย่างที่ท่านรองปลัดนำเรียนนะครับทุกสิทธิประโยชน์ท่านได้ทุกกองทุนนั้นเข้าไปในสถานบริการของโรงพยาบาลได้เลยแต่เราได้สิทธิ์นะครับหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผู้ที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยกเว้นท่านอยู่ในกลุ่มห้ากลุ่มเสี่ยงนะครับครับผม
นำเรียนว่าข้อสังเกตก็คือว่าประชาชนที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะก็จะมีโอกาสเสี่ยงกว่าโดยเฉพาะในไวรัสตับอักเสบบีซึ่งเริ่มมีการฉีดวัคซีนนะครับ เรากำลังพูดถึงประชาชนที่ไม่มีอาการเลยนะฮะที่เราคุยกันเนี่ยคือคนที่ไม่มีอาการเลยเพียงแต่ว่า ทาง นโยบายก็อยากจะให้ประชาชนได้เข้าถึงการตรวจก็ให้สิทธิของทุกคนเข้าถึงการตรวจก็อยากจะให้ คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือก่อนเกิดก่อนปี สองห้าสามห้า นะฮะได้เข้าถึง หน่วยงานของรัฐที่เป็นสถานพยาบาลนะครับเพื่อ ตรวจคัดกรอง แล้วก็ถ้ายังไงก็ตามเนี่ยมีโอกาสไปสู่การรักษา ซึ่งจะป้องกันการเกิด ตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคตครับ
จริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่กระทรวงสาธารณสุขทำอย่างต่อเนื่องมาในตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่าในช่วงหลังนี้อย่างที่ท่านรองปลัดนำเรียนก็คือเข้าสู่สิทธิประโยชน์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับเราก็มีกิจกรรมที่เรียกว่า Kick Off เปิดตัวเพื่อประชาสัมพันธ์ไปในทุกภาคส่วนทั้งประเทศไทยแล้วครับตอนนี้ก็อยากจะให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเราคิดไปถึงขั้นต้นนะครับว่าตัวเลข สิบ ล้านคนที่จะเริ่มได้รับการคัดกรองในปีถัดไปเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานของการตรวจคัดกรองเนี่ยทุกภาคส่วนโดยเฉพาะหน่วยงานในสาธารณสุขเราได้ทราบขั้นตอนในกระบวนการในการดำเนินการแล้วครับ